สวัสดีค่ะคุณลัคนาราศีมิถุน วันนี้โหรรีวิว59มาดูดวงประจำเดือนตุลาคม 2568 ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดเบอร์ไลน์ใต้คลิปนะคะเดี๋ยวเห็นแล้วก็จะตอบกลับไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูดาวย้ายคร่าวๆประจำเดือนก่อนนะคะดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่กรกฎนะคะวันที่2ตุลาคมนะคะศุกร์ย้ายเข้าสู่กันวันที่11ตุลาคมอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ตุลวันที่8ตุลาคม พุธย้ายเข้าสู่พิจิกวันที่23ตุลาคม อังคารย้ายเข้าสู่พิจิกวันที่26ตุลาคมพุธย้ายเข้าสู่ตุลวันที่31ตุลาคมพุธมนวันที่22ตุลาคมถึง28ตุลาคมพุธพัก29ตุลาคมถึง17พฤศจิกายนอังคารเสริฐวันที่8ตุลาคมถึงวันที่4สิงหาคม ถึงวันที่4สิงหาคม 2569เสาร์พักวันที่13กรกฎาคมถึงวันที่15พฤศจิกายนมฤตยูพัก29กันยายนถึงวันที่29มกราคม 2569พฤหัสมนวันที่24ตุลาคมถึง7พฤศจิกายน 2568 คนลัคนาราศี เมถุนนะคะ ดาวพุธนะคะเดินปกติในช่วงต้นเดือนนะคะแต่ว่าเขาจะพักจำนวนช่วงกลางเดือนปลายเดือนไปแล้วนะคะซึ่ง ก็ช่วงต้นเดือนนั้นนะคะ จริงๆแล้วว่าเขาต้องระมัดระวังคำพูดเนาะ ระมัดระวังคำพูดอาจจะทำให้เสียผลประโยชน์นะคะ หรือว่า กับบริวาร ลูกน้องถ้ามีลูกก็ต้องระมัดระวังกับ ลูกนะคะถ้าบริวารก็ต้องระมัดระวังกับบริวารเช่นกันนะคะ ซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดและเกิดศัตรูได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องคำพูดต่างๆนะคะ ซึ่งในเดือนนี้นะคะ ที่จริงต้องระวังปัญหา ปากเสียง กับคนในครอบครัวด้วยนะคะอาจจะมีปัญหาเข้ามาหรือมีปัญหาเรื่อง ไม่ถูกกันไม่ถูกใจอย่างเงี้ยนะคะแล้วมีการทะเลาะกับบริวารหรือลูกน้องหรือบุตรหลานบริวารนะคะอาจจะมีเกณฑ์การทะเลาะต้องระมัดระวังในเรื่องดังกล่าว เรื่องการเงินนะคะ ในช่วงนี้นะคะช่วง เดือน ตุลาคมนะคะเรื่องการเงินมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเรื่องการเงินคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญา ให้การสนับสนุนเรื่องการเงินพอสมควรเลยนะคะซึ่งดาวพฤหัสย้ายแล้วก็ยังเดินปกติอยู่แต่ช่วงปลายเดือนนั้นนะคะต้องระมัดระวังเรื่องการเงิน ซึ่งในเดือนนี้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเรื่องการงานทำให้ได้เงินก้อนใหญ่ หรือ คนที่กินค่าคอมมิชชั่นหรือมีเงินส่วนต่างอาจจะมีเงินที่ เขาเรียกว่ารายได้ดีค่ะรายได้ดีขึ้นค่าคอมดีขึ้นนะคะได้เงินมาเป็นก้อนหรือมีคนให้เงินมาเป็นก้อนหรือว่าอาจจะได้เงินมาจากการทำงานที่เป็นก้อนหรือได้เงินมาจากคู่ค้าคู่สัญญามีการสนับสนุนหรือคู่ครองให้การสนับสนุนนะคะ ซึ่ง ในเดือนนี้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังปัญหาเรื่องการเดินทางหรืออุปสรรคต่างในเรื่องการเดินทางด้วยหรืออาจจะมีการเดินทางกระทันหันนะคะในเดือนนี้ซึ่งก็อาจจะทำให้เจ้าชะตานั้น จริงๆมีคน support เนาะถ้าจะมีการเดินทางกระทันหันมีคนจ่ายให้นะคะหรือว่ามีการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องการงานช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนไปนะคะซึ่งก็อาจจะมี เดินทางไปนู่นไปนี่นะคะมีการ เพราะว่าผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะซึ่งจะทำให้เรา ต้องมีการเดินทางที่บ่อยขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผู้ใหญ่ ที่ไกลด้วยนะคะอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนะคะต่างภาษานะคะในการให้การสนับสนุนเจ้าชะตานะคะ เรื่องคู่ครองนะคะคู่ครองของเจ้าชะตานั้นนะคะที่บอกแล้วนะคะว่าในเดือนนี้นะคะช่วง ต้นเดือนถึง เกือบปลายเดือนเนาะคู่ครองให้การสนับสนุนให้เงินให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะได้โชคลาภซึ่ง ในเดือนนี้นะคะ อาจจะเรานี่แหละเรากับคู่ครองเนี่ยอาจจะไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ หรือว่าคู่ค้าคู่สัญญาเข้าหาเรานะคะคนที่ทำงานเนี่ยนะคะผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ซึ่ง ได้ลาภก้อนใหญ่ด้วย นะคะเนี่ยค่ะที่ไกลถ้ามีการเดินทางนะคะก็จะได้ก็ลาภก้อนใหญ่เข้ามาแบบลับๆด้วยนะคะลาภลาภะต่างๆนะคะ ซึ่งก็แต่ให้ระมัดระวังนะคะก่อนที่จะได้ลาภเนี่ยหรือว่าได้ลาภก้อนใหญ่กลับมาเนี่ยต้องมีเรื่องการทะเลาะก่อนเนาะอะไรเงี้ยเรื่องการงานนะคะเรื่องการงาน ในเดือนนี้เราก็ตั้งใจที่จะหาเงินหาทองหา ลาภผลเกี่ยวกับเรื่องการงานหายอดขายให้มันเพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งก็เรื่องการงานก็ เดี๋ยวช่วงปลายๆนะคะช่วงปลายเดือนก็ต้องระมัดระวังเรื่องการงานนิดนึงนะคะมันก็อาจจะทำมีบางส่วนที่ทำให้ล่าช้าหรือว่ามีความล่าช้าเรื่องเกี่ยวกับการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ วันที่คนลัคนาราศีเมถุนควรระมัดระวังนะคะ ก็จะเป็นวันที่1วันที่2นะคะวันที่10วันที่11นะคะแล้วก็ วันที่23 24 25นะคะ28 29 30ค่ะ ของคนลัคนาราศีมิถุนก็มีเพียงเท่านี้ถ้าอยากสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปค่ะหรือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะขอบคุณมากค่ะ